ไม่มีตัวคูณอีกแล้ว มันไม่มีตัวคูณอีกแล้ว แต่ได้เล่นซูชิไปแน่นๆไป อือ เออจ่ายสิบโอ้ยแน่นอยู่ดอกนี้ โอ้วายไกโปรสแต่ได้เล่นคิวคูณหกไปปังแบบมันบางเกินเพราะตัวมันถูกนี่แหละ ตัวมันถูกแต่ก็ไหลรัวๆนะครับ อย่าดูถูกตัวถูกนะครับ scatter แตกในไหมพ่อเจแถวสองมาก่อน เจอ้าวเจไปไหนล่ะโอ้ เจหาย เจหายต้องล้อมคอกหรือเปล่า จัดไปที่ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบ V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม Lucky Neko แมวนำโชค หรือว่าไอเหมียวนำโชคของเรานั่นเองก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาบ V สาม ด้วยกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจ กดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาบไปด้วยนะทุกคนมา วันนี้อยู่กับช่วงเวลาอันตรายช่วงเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายสี่โมงเนี่ยอันตรายจะจัดเฮียบอกไว้ก่อน ช่วงสล็อตแข่งปักจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สาม อืม ซื้อไปเลยดอกเจ็ดร้อยห้าสิบ ช่วงอันตราย ไม่ใช่ช่วง lucky time นะ ช่วง danger time ช่วงอันตรายจัด แต่ไม้แรกเราไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วปล่อยมันไปก่อนไม้แรกทุกคน แต่ถ้าเกิดมาก็ดีนะ ถ้ามาก็ดีเหมือนกัน ถ้ามาก็โอเคเหมือนกัน เออคูณจังตังไม่จ่ายอีกแล้วหรือเปล่า ต้องจ่ายได้แล้วแหละคูณสิบสี่คูณสิบหกไปก็พาดไปเจ็ดร้อยยี่สิบสวยงามเพื่อนรัก สวยงามเพื่อนรักอือ ว่าต้องอย่างนี้ ดอกแรกเปิดมาดี กูเสียวดอกหลังเหลือเกินตบหัวแล้วลูบหลังเนี่ย จัดไปที่รางวัลซื้อเพื่อประกันเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ช่วงนี้ก็ระวังตัวไว้หน่อยทุกคน อย่าเผื่อใจกันไว้บ้างนะสำหรับสล็อตช่วงนี้ วายจ่ายมาคูณยี่สิบสี่ปังไปเก้าร้อยหกสิบ ไม่ใช่เก้าร้อยหกสิบ เก้าสิบหกบาท ดูยังไงเก้าร้อยหกสิบอ่ะ <laughs> ก็เผื่อใจกันไว้หน่อยนะสล็อตช่วงนี้ รู้สึกว่าจะเจ็บมาหลายรายเหลือเกินกับสล็อตช่วงนี้นะ คิวเต็มระบบไหมแต่คิวเต็มระบบดอกนี้คูณยี่สิบแปดแล้วก็หนักๆแต่ไม่คูณ จัดไปแปดร้อยสิบหกบาทถือว่ามาดีเราไม่จำเป็นต้องรี เราไม่ต้อง re bet ทุกคนไปต่อเลย ไม่ต้องจำเป็น re bet มาสิบหมุน ขอแบบดอกเมื่อกี้เลยเพื่อนไป อึ๊บ อ่ะคูณก่อนคูณก่อน ถ้าไม่จ่ายก็ขอตัวคูณมาก่อนแต่พอรอบที่ห้ารอบที่หกนี้ต้องจ่ายแล้วนะถ้าไม่จ่ายนี่คือเหงาแล้วเฮียบอกไว้ก่อน ถ้ามันไม่จ่ายนี่คือเหงาแล้วทุกคน อืมแต่เงี้ยหยาบไม่มีทั้งแมวไม่มีทั้งตัวจ่ายอันหน่วงไปหนึ่งทีแต่แมวมาสามตัวเราไม่ปับปับปับ เนี่ยอีกสี่หมุนนี่คือต้องจ่ายแล้วนะ ถ้าไม่จ่ายนี่คือจบไม่จ่ายเท่ากับเจอโอ้ยคูณเยอะเกินจ่ายบ้างก็ได้ อุ้ยอ่ะได้อยู่ โอ้ยนึกว่าจะลุ้นซูชิ ซูชิปลาดิบไม่ได้ลุ้นละ จัดไปสองร้อยแปดบาท มันดันเลื่อนมาก่อน ขอจ่ายหน่อยเพื่อนเออจ่ายยี่เป็ดเออกูยี่เป็ดโอ้ยแต่ขาดทุนอยู่ หมุนสุดท้ายอย่าว่าวขอร้อง หมุนสุดท้ายอย่าว่าวโอ้ยอย่าอยู่คูณสามสิบมาก่อนปังสี่สิบห้าบาทโอ้ยหยาบจัดแต่ดอกนี้มีห้าร้อยสี่สิบสวยงามไหลไปคูณสิบต่อเอ้าเปลี่ยนเป็น โอ้ยซูชิปลาดิบไม่มาเดี๋ยวสาม แต่ก็ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องได้ราวอยู่ทุกคน ได้เรื่องได้ราวอยู่ดอกนี้ บอกแล้วไม่จำเป็นต้องรีเบ็ด จัดไปที่รางวัลซื้อไปกันหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเอ้ยชื่นใจ ได้อย่างนี้เฮียก็ชื่นใจจัดมาเงินรางวัลรวม หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทเอ้ย กดไปต่อเลยทุกคนถ้ามันจ่ายไม่จำเป็นต้องรีเบ็ดนะไม่ต้องรีกดหารายจ่ายนะ ถ้ามันจ่ายอยู่แล้วเราไม่ต้องจำเป็นต้องรีทุกคน แต่ตราบใดถ้ามันไม่จ่ายอะนะค่อยรี อ่าแมวคูณเยอะๆมาปะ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 คูณสิบสองไปก่อน อืมซูชิ เอาป้าหน่อสาลายจ่ายพัดไปก่อน โอเคโอเคสิบสิบสามไม่มา อยู่ที่คูณสิบหกหลังๆนี้ต้องรีบจ่ายแล้วนะ ต้องจ่ายให้เราแล้วล่ะถ้าไม่จ่ายละหยาบ อุ้ยมาปลาดิบแถวแรกปลาดิบแถวแรกเออเฮ้ย เฮ้ยถ้าได้ปลาดิบนะนะอุ้ยอย่าเพิ่งว่าเพื่อนจ่ายหน่อยเอาคูณยับคูณยับจ่ายด้วยคูณยับก็จ่ายด้วย เหมือนรอบนี้จะแห้งทุกคน อือแห้งจริงด้วย รอบนี้แห้งจริงด้วยจัดไปสองร้อยสี่สิบ ได้เวลาหมุนนอกแล้วสินะ โอ้ยข้างนอกไม่มีรายจ่ายเลยหยาบจัด ได้เวลาหมุนนอกอีกสักพักหนึ่ง หมุนนอกไปสักพักหนึ่งทุกคน หลอกแมวก่อนหลอกแมวจ่ายก่อน หลอกแมวให้มาจ่ายเราก่อน อืมไปไปซื้อ ซื้อ ซื้อ มาเพื่อนมาอย่าตบหัวแล้วลูบหลังขอร้องละ ขอร้องเลยอย่าตบหัวแล้วลูบหลังคูณหกไปก่อนดอกนี้เปลี่ยนเป็นเคไป เปลี่ยนเป็นสิบเสย เปลี่ยนเป็นสิบเสยเลย โอ้โหคิว อุ้ยอุ้ย scatter แตกในไหมเพื่อนแตกในไหมเพื่อนแตกในไหมเพื่อนโอ้ไม่มีทักตัวเลยว่ะทุกคน เฮ้ยเลยโอ้โหมันเลยเสย มันเลยเสยเคเคแถวสามเอ้ยเคแถวสามได้เล่นละ scatter มาไหมพ่อ ไม่ได้มาแต่ว่าได้มาจะโอ้โห จะได้เล่นไหมวายกูตัวเนี้ย โอ้โหได้เล่นอยู่ คิวก็ได้ scatter ก็ได้มา ไม่คิวก็ scatter แถวสามมาโอ้คิวลงแถวสองให้ตายเถอะ โอ้ยอยากได้แถวสามมันไม่ให้ อืมคูณสิบแปดไป รอบหลังนี่คือต้องจ่ายแล้วนะเพื่อน โอ้ยคูณยี่สิบแปดไปแล้วมันจะจ่ายกูเนี่ยคูณเยอะไม่ค่อยจ่ายด้วยเอ้ยจะจ่ายแมวมาคูณสามสิบสองคูณสามสิบหกกับแมวอุ้ยห้าร้อยสี่สิบอ้าว จ่ายแมวปะวะเมื่อกี้ไม่จ่ายป่ะแมวอ่ะ เฮ้ยจ่ายปะวะเฮ้ยเฮียไม่เห็นว่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปย้อนดูกันหน่อยทุกคน เฮียไม่แน่ใจว่าจ่ายน่าจะไม่จ่ายเพราะเผาแรกไม่มีน่าจะไม่จ่ายแมวทุกคนเผาแรกไม่มี จัดไปที่รางวัล super mega ห้าร้อยสี่สิบบาทเอ้ยแต่ยังไม่คืนทุนว่ะเพื่อน เอาหน่อยโอ้ยอย่าเพิ่งว้าว โอ้ได้อยู่ซูชิมาพัดเปลี่ยนเป็นพัดโอ้เปลี่ยนเป็นคิวชื่อ แต่ก็ไม่ขาดทุนด้วยแต่ก็ไม่ขาดทุนที่ซื้อไปนะ ปล่อยไหลโชว์ไปหนึ่งที จัดไปที่รางวัลเป็นการสี่ร้อยสามสิบสองบาท จัดไปงานรางวัลรวม หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาทโอ้ย ถ้าได้อืมถ้าได้คิวแถวแรกนะทุกคนซูชิมาโอ้ยได้ไหลต่อหลอมหลอม ซื้อต่อ ซื้อต่อ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน โอ้ยวายโอ้โหวายสองวายสามสี่ไม่ได้เล่นว่ะ อู้คูณสี่คูณหกคูณแปดไป ไม่น่าจะจ่ายแมวทุกคนถ้าจ่ายแมวมันน่าจะแพงกว่านี้นะเพราะแมวหนึ่งสองสามสี่ตัวเลย อ่ะคูณไปเออคูณไปสิบหกมาห้าหมุนนี่คือต้องจ่ายแล้วนะเพื่อนนะ เออ โอ้เปลี่ยนเป็นเคไม่สวยจัด ถ้าเปลี่ยนเป็นคิวจะสวยกว่านี้นะเพื่อน อือ จ่าย J คูณสิบแปดไปโอ้ยแต่น้อยนิดเหลือเกินมันตัวมันตัวถูกอะมันบางเกินอะซูชิไปเค อ๋อปลาดิบเฉย เหมือนจะหยาบอยู่นะ เหมือนจะหยาบอยู่นะทุกคนนะ อุ้ยไม่จ่ายเลยตานี้หยาบเกินหยาบกร้านหยาบกร้านจะจัดแมวคูณรัวๆแต่ไม่มีตัวจ่ายสักตัว แมวคูณรัวๆแต่ไม่มีตัวจ่ายสักตัวกูเลยอยากชอบจริงๆบอกละ เวลาอันตรายทุกคน ช่วงเวลาอันตรายนะช่วงบ่ายโมง ถึงบ่ายสี่โมง ช่วงเวลาอันตราย เอาหน่อยเพื่อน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  ช่วงเวลาอันตรายตรงควรเผื่อใจไว้ด้วยดอกแรกมาก็ไม่มีติดติดตัวคูณเลยไม่ติดตัวคูณสักตัวเลยแมวไม่มี